<laughs> นะให้ดูเสื้ออีกครั้งนะฮะ Winner 13 นะฮะ เป็นการเล่นตัวอักษร WIN แล้วก็ V WERS เนี่ยเขาทำเป็นเลข 1 กับเลข 3 ก็หมายถึง แชมป์ FA ครับ 13 สมัยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็มี 3 สีเลยนะ ที่ผมใส่มาให้ดูนี่คือสีแดงนะครับ นอกจากสีแดงแล้วก็จะมีสีดำ กับสีขาวนะครับ เป็นเสื้อยืด ของเพจ Varieties นะฮะ Variety Varietees นะฮะ อ่านว่า Varieties นี่นะ ก็ Variety ก็เป็นการเล่นคำเหมือนกัน เพราะว่าไอทีคำสุดท้ายก็หมายถึง T-shirt นั่นแหละนะครับ ก็เป็นรูปนะฮะของ ดาวรุ่งลูกกรอกขนองของพลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชุดแชมป์ FA คัพขบวนล่าสุดนะครับ เป็น FA คัพ 2024 นี่ก็มีเจ้าหนูคอบบี้เมนู มีอเลฮันโดกานาโช มีลาสวุฒฮอยลุน แล้วก็มีอามัดดิยาโล นะครับ ให้ดูกันนะ ให้ดูกัน เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ไปสั่งซื้อไปดูแบบไปดูลวดลายได้ที่ แฟนเพจ Facebook Variety สะกดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็ VARIETEES นะครับ นอกจากจะมีเสื้อยืดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็จะมีของ ลิเวอร์พูลนะฮะอาร์เซนอลท็อตแนมฮอสเปอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซี เรอัลมาดริดนะครับ เข้าไปดูกันได้ ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกัน นี่ใส่แล้วก็จะ ยืดยืดแบบนี้นะอ่ะ อีกแค่ คืนเดียวเท่านั้นนะครับ พรุ่งนี้ศึกยูโร 2024 ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพก็จะ เปิดฉากฟาดแข่งกันแล้ว วันนี้ผมขออนุญาตทิ้งท้ายนะฮะ ด้วยเรื่องของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องเพราะว่าวันก่อนเนี่ยเขามี breaking news เลยนะฮะ ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นข่าวที่สื่อทุกสำนัก ทั้งที่เชื่อถือได้ นะครับ เชื่อถือได้บ้าง เชื่อถือไม่ได้บ้าง แล้วก็เชื่อถือไม่ได้เลยเนี่ยนะเป็นข่าวที่สื่อทุกสำนักรายงานตรงกันนะครับ ตรงกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวนี้ก็น่าจะแน่นอน 100% นะครับเขารายงานตรงกันว่า หลังจากที่มีการประเมินผล มีการพิจารณาไต่ตองอย่างละเอียดถี่ถ้วนภาษาอังกฤษนะเขาใช้คำว่า Season Review โอ้โหนะฮะ season review คือเขาประเมินหมดเลยเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมามีข้อดีข้อเสียมีผลงานอะไรบ้างหลังจากที่นะครับพิจารณาแล้วนะก็ ตัดสินลงมติลงความเห็นนะฮะโดย ผู้บริหารกลุ่มใหม่อย่าง INEOS ที่ได้รับสิทธิ์จากพวกเกลเซอร์เนี่ยให้ดูแลเรื่องฟุตบอลโดยเฉพาะนะครับ นะก็กลุ่ม INEOS นำโดยเซอร์จิมเอ้ยไม่ใช่เซอร์จิมนะฮะเซอร์จิมแรดคลิฟ ก็ตัดสินออกมาว่า ให้ เอริกเทนฮาก วางตูดอยู่บนเก้าอี้กุนซือปีศาจแดงต่อไปในฤดูกาลหน้า นะครับก็ชัดเจนนะครับก็ไม่มี อะไรต้องมาตะขิดตะขวงคือหลายคนเนี่ยรอข่าวนี้เอ๊ะเมื่อไหร่แมนยูจะประกาศคือแมนยูไม่ประกาศนะฮะ คือเขาจะประกาศทำแมวน้ำอะไรก็สัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเอริกเทนฮากเนี่ยเขามีอยู่แล้วแมนยูอ่ะสโมสรเนี่ยเขาจะประกาศเรื่องแบบนี้ก็ต่อเมื่อมีการแยกทางกันนะฮะหรือปลดออกจากตำแหน่งนะครับแมนยูก็ไม่ประกาศนะเอ้าเฮ้ย เดี๋ยวเราให้เอริกเทนฮากอยู่ต่อเพราะว่าตอนที่เป็นกระแสว่าจะไม่ให้อยู่ต่อนะฮะหลังจบเกม FA ครับไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ในรอบชิงชนะเลิศเนี่ย สโมสรเขาไม่ได้ประกาศนะฮะไม่มีสโมสรไหนเข้ามาประกาศอะไรแบบนี้นะครับมันก็คือเป็นข่าว ที่หลุดออกมาเองนะครับสโมสรไม่ได้ประกาศแบบอย่างเป็นทางการนะครับอ่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเอริกเทนฮากตอนนี้เบื้องต้นได้อยู่ต่อแน่ๆได้คุมทีมปีศาจแดงต่อแน่ๆในฤดูกาลหน้านะครับ คือถ้าไม่มีแชมป์ FA คัพเนี่ย เดทหาแน่นอน นะ แต่ผมก็โอเคนะอย่างที่ผมบอกผมพอได้แชมป์ FA คัพเนี่ย จากที่เคยอคติ จากที่เคยไม่เอาจากที่เคยต่อต้านเอริกเทนฮากมาตลอดผมพูดตรงนี้เป็นประจำว่าเทนฮากแม่งหมดความชอบธรรมในตำแหน่งผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วแต่ผมก็ขอกลับนะฮะกลับ ใจกลับคำพูดว่าอ่ะ ต่อเมื่อ ในเมื่อคุณช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ FA คัพเนี่ยแล้วมันนำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติของแฟนบอลเนี่ยนะฮะมันทำให้หัวใจพองโตมันทำให้แบบเฮ้ยอย่างน้อยมันก็มีความชุ่มฉ่ำในหัวใจกันบ้าง นะมีความชื่นบานมีความเบิกบานกันบ้าง ก็ยอมให้อภัยคนไทยใจดีไงผมก็คนจิตใจดีนะจริงๆแล้วผมเป็นคนอ่อนไหวด้วยนะครับดูหน้าสินะเป็นคนอ่อนไหว นะครับอ่อนแอด้วยอ่อนไหวด้วยก็ให้อภัยกันไปแล้วผมก็ดีใจนะฮะที่มติออกมาให้เทนฮากอยู่ต่อไม่สวนกระแสแฟนผีส่วนใหญ่ นะคือผมมองอย่างเงี้ยนะฮะว่า หลังจากได้แชมป์เอฟเอคัพเนี่ยกระแสมันตีกลับแล้วก็มีการทำโพล นะครับมีการทำประชามตินะของพวกบรรดาเด็กผีทุกหมู่เหล่าว่าเอ๊ะตกลงคุณยังสนับสนุนหรือคุณจะยังไม่เอาเอริกเทนฮากปรากฏว่าทุกโพลอะนะครับ คะแนนที่สนับสนุนเอริกเทนฮากคือยอมให้อภัยให้เอริกเทนฮากคุมทีมต่อเนี่ยแม่งสูงมาก 80% เอาง่ายๆแล้วว่าประมาณนะฮะตีไปประมาณ 80% ที่ยังเอาเอริกเทนฮากอยู่ผมก็1ใน 80% นั้นนะครับก็โอเค ผมก็มองว่ามีเวลามีคนมาถามอ่ะพี่บู ตกลงเทนฮากจะอยู่ต่อไหมคิดว่าจะอยู่ต่อไหมคือผมก็พูดต่อไปนะเวลาเจอแฟนบอลเนี่ยข้างนอกเวลาไป จัดกิจกรรมไปจัดอีเวนต์ไปภาคบอลนี้อะไรพวกเนี้ย ผมก็จะบอกว่า ถ้าเดาใจบอร์ดบริหารเดาใจ INEOS เนี่ยผมว่าเขาให้อยู่ต่อเพราะว่า เขาไม่กล้าสวนกระแส ของแฟนบอลคือแฟนบอลส่วนใหญ่ 80% เนี่ยเอาเทนฮากนะเอานะ ถ้า INEOS ไปสวนกระแสเนี่ยมันก็จะไปเสียความนิยมนะครับตอนเนี้ยมันต้องเร่งสร้างความนิยมเอาไว้ก่อนต้องซื้อใจเด็กผีให้ได้เยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นผมฟันธงมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าเอริกเทนฮากเนี่ยไม่โดนไล่ออกหรอกไอตอนที่แม่งมีข่าวว่าจะปลดออกไม่ว่าจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ไม่ครับอ่ะนะคือมันพูดไปด้วยอารมณ์ที่ว่ามันไม่คิดอยู่แล้วว่าแมนยูจะชนะไงมันคิดว่ามันตีว่าแมนยูโดนแมนซิตี้อัดแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเอริกเทนฮากก็ถูกไล่ออกประมาณนั้นนะครับแต่พอมันพลิกนะครับมันพลิกล็อกไม่ใช่แบบนั้นมันก็กระแสมันก็ตีกลับผมก็โอเค นะครับแล้วก็ผมมานั่งนึกไตร่ตรอง นะอย่างละเอียดถี่ถ้วนผมมันนึกนึกนึกอ่านหนังสือนู่นนี่นั่น นะครับอ่านประวัติเก่าๆผมเอาหนังสือของตัวเองทำอ่ะนิตยสารแฟนผีโปรเจกต์เก่าๆมาอ่านดู นะครับผมพบ ความจริงอยู่อย่างหนึ่งซึ่งผมหลงลืมไป นะฮะ คือเอริกเทนฮากพูดประจำว่า ฤดูกาลที่ผ่านพ้นไปเนี่ย ปัญหาคือผู้เล่นมันบาดเจ็บเยอะผลงานมันเลย ไม่ค่อยจะโสภาสถาพรสักเท่าไหร่ นะฮะ ผมมานั่งนึกมานั่งทบทวนดูเฮ้ย เมื่อก่อนนะฮะขอโทษนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแค่ขาดเอริกคันโตนา โดนแบนอะไปกระโดดถีบแฟนบอลปากหมาไอ้สัตว์ นะครับโดนแบนไป8 เดือนน่ะ ไม่ได้ลงเล่นน่ะฤดูกาล 1994-95 ส่งผลกระทบต่อความสมดุลของทีมนะแค่คนเดียวเนี่ยเหมือนไม่สำคัญแต่สำคัญมากขาดเอริกคันโตนาคนเดียวทีมพังเลย ไม่ได้แชมป์เฮียอะไรเลยในฤดูกาล 1994-95 เช่นกันครับ รอยคีนนี่คือเสาหลักตกน้ำมันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย นะครับเป็นห้องเครื่องเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นลูกพี่เป็นผู้นำ ฤดูกาล 1997-98 จำได้ไหมฮะได้รับบาดเจ็บแล้วไปมีปัญหากับ อาฟิงเกฮาลันพ่อของเออร์ลิงฮาลันน่ะ ไอ้ที่ไอ้พ่อมันมาบอกว่าไอ้รอยคีนสำออยแล้วอีกหลายปีต่อมาคีนมันไปแก้แค้นไปกระโดดถีบหัวไปกระโดดไปเตะหัวเข่าอ่ะ ฤดูกาลนั้นรอยคีนเจ็บทั้งฤดูกาลนะครับเพราะว่าบาดเจ็บในเกมกันลีดส์ สิ่งที่ตามมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลนั้น พังพินาศนะครับพังพินาศหลังจากที่รอยคีนเจ็บ นำจ่าฝูงอยู่ดีๆถูกอาร์เซนอลเนี่ยค่อยๆไล่ค่อยๆบี้หายใจรดต้นคอก่อนจะแซงปาดหน้าเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง เสียแชมป์เลยนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอไม่มีรอยคีนทั้งฤดูกาลเห็นไหมนี่แค่คนเดียวเองนะ หรืออย่างฤดูกาล 2003 2004 2004 2005 ประมาณเนี้ย ไอ้ริโอเฟอร์ดินานด์ปราการหลังอะนะครับ ลืมตรวจเยี่ยว โดนก็หาหลีกเลี่ยงไม่ยอมตรวจโดบนะฮะก็โดนแบนทั้งฤดูกาล แมนยูก็ไม่ได้แชมป์ คือฤดูกาลไหนที่ขาดผู้เล่นสำคัญ แมนยูจะประสบความไม่สำเร็จ นะนี่แค่คนเดียวเองคือคนเดียวเนี่ยดูเหมือนจะไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรมากมายแต่แค่คนเดียวเนี่ยนะครับย้ำเลยนะแค่คนเดียวเนี่ย มันทำให้ทีมเสียสมดุลได้เลยแล้วลองนึกดูเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แมนยูแม่งเจ็บเนี่ยถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปเนี่ยไอ้เหี้ยครึ่งทีม เอาแค่แผงหลังอะแม่งเจ็บครบทุกตัว นะฮะอารอนวันบิซาก้าลูกชอไตเร็วลามาเซีย มาลาเซียไม่ใช่ลามาเซียไตเร็ว มาลาเซียเซนเตอร์แบ็ก ไม่มีคนไหนรอดพ้นจากอาการบาดเจ็บเลยแฮร์รี่แม็กควายจอห์นนี่อีแวน นะฮะ วิกตอร์ลินเดเลฟลิซันโดมาติเนสราฟาเอลวารานโดยไม่เว้นแม้แต่วิลลี่คัมวาร่าดาวรุ่งก็เจ็บไอ้เหี้ย นะนี่เอาแค่แผงหลังอ่ะแม่งเจ็บกันเกือบ10คนแล้วอ่ะ แผงหลังเจ็บเกือบครบ10คนแล้วไหนจะเมสันเมาส์โอ้โห ไหนจะกาเซมิโร่ กว่าคอบบี้เมนูจะขอคอบบี้เมนูจะหายเจ็บกลับมา คือมันไม่ได้ใช้ทีมที่ดีที่สุดอย่างต่อเนื่อง สมดุลมันหาไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น มันก็พอมีเหตุผลที่เอามาอ้างได้ว่าทำไมผลงานในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันโหลยถ้วยขนาดนั้น นะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่สำคัญ เรียนตามตรงนะครับ รายชื่อแคนดิเดตกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมอริโซ โปเชติโนโทมัส ทูเคิล นะครับโทมัส แฟรงค์ คิรัน แมคเคนนา แกเรธ เซาเกต เอาตรงๆ ไม่มีใครว้าวเลยไม่มีใครแบบโอ้ยเฮียเห็นแล้วแบบกูจะเอากูจะเอากูจะเอาสอยบันเดายิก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 ไอ้สัตว์กูจะเอาของกูเหอะกูจะเอาไอ้สัตว์ ไม่มี อย่างผมส่วนตัวผมเนี่ยถามว่าผมอยากได้ใครอ่ะโอเคเอาที่มีความเป็นไปได้ผมอยากได้ฮันส์ ดิเตอร์ฟลิกปรากฏเขาก็ไปแล้วเขาก็ไปคุม บาร์เซโลนาแล้วผมอยากได้ยูเลียน นาเกลมันส์เขาก็ยังอยู่กับ ทีมชาติเยอรมัน ผมอยากได้หลุยส์ เอนริเก้เขาก็ยังอยู่กับ PSV อย่างเงี้ยผมจะเอาไอ้เทียถ้าเปลี่ยนเป็นหลุยส์ เอนริเก้เนี่ยกูเอาเลย หรือแม้แต่ซิโมเน่ อินซากิของอินเตอร์เนี่ย ผมจะว้าวเลยแต่เนี่ย แกเรธ เซาเกต มอริซิโอ โปเชติโน่โทษนะโปเชติโน่เนี่ยเทียบกับเทนฮากอะ เทนฮากแม่งทำทีมได้แชมป์เยอะกว่า แล้วมันก็ย้อนไปตอนต้นอย่างที่บอกไม่ต้องไปสนใจรูปแบบไม่ต้องไปสนใจรูปทรง สุดท้ายแล้วเนี่ย ผลงานแชมป์จับต้องได้เป็นรูปธรรมสำคัญที่สุด ไอ้แคนดิเดตกุนซือคนใหม่มันก็ไม่ได้ว้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ถ้าของใหม่มันไม่ได้สะเดาไปเลยกว่าของเก่าเนี่ยจะไปเปลี่ยนทำไมอะนะจะไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ทำไมเพราะฉะนั้น ถ้าเอาเกตเอาโปเชติโน่ทูเคิลผมมองว่ากับเก็บเทนฮากไว้ไม่ได้ เสียหายอะไร นะครับ นะส่วน ท่านที่ กระดีกระดาดีใจเฉลิมฉลองที่เทนฮากอยู่ต่อผมบอกแบบนี้นะครับว่า มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่ไปตลอดตอนนี้เขาให้คุมไปก่อนยังไม่ฟัน นะฮะยังไม่ฆ่าทิ้ง ยังไม่ปลดออกจากตำแหน่งแต่ถ้าฤดูกาลใหม่เปิดมาตัวผู้เล่นครบตัวเจ็บหายกลับมาได้ผู้เล่นใหม่มาเสริมทัพ แล้วฟอร์มการเล่นมึงยังหลอยถ้วยผลงานมึงยังห่วยแตก นะผมมองว่าไม่เกิน 2-3 เดือน ยังไงหน่วยเหนือ เขาก็ไม่เอาเอริกเทนฮากไว้แน่ๆครับเพราะฉะนั้น รอดูก่อน ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ